ชาวจีนคลุ้มคลั่งเผาอาคารสแกมเมอร์บ้านมินลาป่าน ปิดพื้นที่สู้รบเมียนมา KNU โดยเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดตากว่า กลุ่มชาวจีนจำนวนหนึ่งได้ก่อเหตุเผาอาคารสำนักงานสแกมเมอร์ออนไลน์ บริเวณบ้านมินลาป่าน อำเภอเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านห้วยมหาวงศ์และบ้านแม่โกนเกน อำเภอแม่สอด ตั้งแต่เย็นวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ทหาร KNU เปิดเผยว่า ชาวจีนกลุ่มนี้ได้จุดไฟเผาอาคารที่ใช้เป็นสถานที่ทำงาน เพราะเกิดอาการคลุ้มคลั่งจากความเครียดและความกดดัน ไม่สามารถเดินทางออกนอกพื้นที่ได้ และไม่สามารถข้ามมายังฝั่งไทยได้ แม้จะอยู่ใกล้แม่น้ำเมย อีกทั้งไม่มีน้ำใช้ดับไฟ ทำให้ฝ่ายทหาร KNU และชาวบ้านไม่สามารถเข้าไประงับเหตุได้ เนื่องจากเป็นพื้นที่เสี่ยงจากการสู้รบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มองจากฝั่งไทย พบกลุ่มควันดำลอยจากอาคารที่ถูกเผา ซึ่งอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ในพื้นที่บ้านมินลาปาน ที่ยังเป็นจุดปะทะระหว่างทหารเมียนมากับ KNU แม้เสียงปืนล่าสุดจะสงบ แต่ทหารเมียนมายังไม่สามารถยึดพื้นที่ได้ ขณะเดียวกัน ชาวบ้านเมียนมาและชาวต่างชาติหลายราย ได้อพยพไปสร้างเพิงพักชั่วคราวริมแม่น้ำเมย เพื่อหลบหนีการสู้รบที่ยังคงตึงเครียด